สวัสดีครับเช้าวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 นะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูสวน เกษตรผสมผสาน ได้ดีมากเลยครับตอนนี้ มีทุกอย่างเลยครับ มีหลายอย่างมีสระมีบ่อมี ต้นมะละกอมีตะไคร้มีเกือบทุกอย่างเลยแหละครับนี่ แล้วถ้าผมพูดไปก็ ไม่หมดหรอกเราเดินไปดูทีละต้นดีกว่าครับ ไป นี่นะครับดอกไม้ก็สวยมากเลยครับนี่ ดอกไม้ ปลูกเรียงรายไปเลยเป็นทางไปเลยครับนี่เห็นไหม ปลูกเป็นทางไปเลยนั่นก็กระท่อมหลังเล็กๆน่าอยู่ เราพาไปดูในสวนนะครับนี่ ครับ นี่ก็ ต้นมะละกอเล็กๆนะครับ นี่ก็ มะเขือพวงนะครับนี่ ครับใบกะเพราครับนี่ ใบกะเพราก็มีนะครับนี่ ครับต้นกล้วยเยอะแยะเลยครับนี่ โอ้เกิดจากแบบปลูกได้สวยมากแบบ ต้องรักจริงๆครับถึงจะ ทำได้ขนาดนี้ครับนี่ สวยมากเลยครับนี่นี่กล้วยครับกล้วยหอมนะครับนี่ ใหญ่มากเลยครับสวยมากเลยครับนี่ สวยจริงๆครับ สวยมากเลยครับนี่ นี่ก็กะเพราแดงนี่ก็กล้วยหอมน่ากล้วยหอมทองวะนี่ นี่สวยมากเลยครับใหญ่ มีหลายต้นมากเลยครับ นั่นก็มะละกอครับนี่ มะละกอ นี่ เยอะเลยครับนี่ ใบกะเพราสวยงาม นี่ต้นแคครับนี่ ต้นดอกแคนะครับ นี่ครับ นี่ก็กล้วยหอมแล้วครับเยอะมากเลยครับนี่ สวยมากเลยครับนี่ เยอะมากปลูกแบบ สุดยอดอะใจเขารักมากเลยทำได้ขนาดนี้ครับนี่ผม กำลังเริ่มเหมือนกันนี่มาดูต้นแบบไว้ครับนี่ต้นแคนะครับนี่ ว้าว มีดอกแล้วครับนี่ ต้นแคแล้วครับนี่ มีดอกแคแล้วครับ นี่ดอกแค นี่ครับมะเขือพวงนะครับนี่ มะเขือพวงครับผม ดอกไม้อะไรเนาะสวยมากเลยครับ สวยมากเลยครับนี่ สวยจริงๆครับ นี่น่าจะเป็น ถั่วดินนะครับต้นถั่วดินที่เรากินที่พวก เขาขายพวกแขก ต้มขายอ่ะ ถั่วดินเขาเรียกถั่วดินผมเรียกถั่วดินนะครับนี่ต้นมาเป็นอย่างนี้ครับ เป็นเครืออย่างนี้ครับ มีครบทุกอย่างครับเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆครับอันนี้ก็น่าจะต้นพุทรานะครับ นี่ก็น่าต้นพุทราแล้วครับ พุทรา ต้นพุทราแน่นอนครับนี่ มีหนามด้วย นี่นะครับ เจอกล้วยหอมไปแล้วครับนี่ กล้วยหอมเยอะมากโอ้ลำใหญ่มากเลยครับ ผลก็สมบูรณ์ นี่แล้วครับ นี่ก็เจอแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ นี่กล้วยหอมครับนี่ สวยมากเลยครับ โอเคครับ เราดูต่อ